สวัสดีครับ วันนี้ร้านกล้วยทอดโคตรอร่อย สาขาสี่แยกหลุย บ่อสร้างสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ จะมาสาธิตนะครับวิธีการผสมแป้งเปียกให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คุณลูกค้า หรือคุณผู้ชมนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะทำร้านกล้วยทอดนะครับ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการของเรานะครับก็จะ ทำดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ ในเบื้องต้นเลยนะครับก็ เราจะต้องใส่ประเภทที่มันเป็นของเหลวนะครับ ลงไปก่อนนะครับ อันแรกเลยก็คือน้ำปูนใสนะครับ ตอนนี้ เราจะใช้น้ำปูนใสนะครับ หนึ่งขวดนี้เลยนะครับหนึ่งขวดน้ำสิงเล็กนะครับ ต่อปริมาณแป้งสี่กิโลนะครับ เราต้องใส่ของเหลวก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเราใส่ถ้าเราใส่แป้งแห้งลงไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวแป้งมันก็จะติดก้นกระมังนะครับ แล้วก็ติดตรงนั้นตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะยากต่อการที่เราจะมาตีแป้งนะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือ กะทิสดนะครับกะทิสด ในหนึ่งในหนึ่งเซตนะครับ ในหนึ่งเซตที่เราผสมเนี่ยนะครับ ใช้แป้งแห้งสี่กิโลนะครับ เราจะใช้กะทิสดอยู่ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้เป็นกะทิที่เราคั้นไม่แยกหัวหางนะครับ ก็คือใช้น้ำคั้นครั้งเดียวไปเลยนะครับ ไม่แยกหัวแยกหางนะครับ อันนี้หนึ่งกิโลนะครับเออครึ่งกิโลนะครับ ขออภัยนะครับ ครึ่งกิโลต่อแป้งแห้งสี่กิโลนะครับ ก็ใส่กะทิลงไปเลย สองอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เราจะค่อยๆทำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ได้ดูแล้วก็ได้สังเกตนะครับ ตัวต่อไปก็คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า นี่นะครับ เราใช้น้ำสะอาดนะครับ อันนี้เป็นน้ำสิงนะครับ เปิดอันนี้เป็นขวดใหม่ๆเลยนะครับ ก็ ใส่ไปหนึ่งขวดเหมือนกันนะครับ นี่ ในส่วนที่เป็นของเหลวก็มีสามอย่างนะครับเริ่มต้นด้วยน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใส หนึ่งขวดน้ำสิงเล็กนี่เลยนะครับ น้ำปูนใสนะครับ ก็ต้องเป็นน้ำปูนใสที่มีความเข้มข้น พอสมควรนะครับ ที่เรา เวลาเราทำน้ำปูนใสแล้วเรานำมา กรองนะครับ ใส่ขวดนะฮะจะใช้หนึ่งหนึ่งขวด แล้วต่อไปตัวที่สองก็คือเมื่อกี้กะทินะครับ ใส่กะทิไปครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่หมายถึงว่า ซื้อไปซื้อกะทิครึ่งกิโลคือหมายถึงว่าเขาจะ โม่มะพร้าวครึ่งกิโลนะครับโม่ไอเนื้อมะพร้าวเนี่ยครึ่งกิโลแล้วก็ จะได้น้ำกะทิมาก็ประมาณหนึ่งลิตรครับผมประมาณหนึ่งลิตร อันนี้ไม่แยกหัวแยกหางนะครับก็คือใส่พร้อมพร้อมกันไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เป็นแป้งแป้งแป้งแห้งนะครับผม ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ติดติดสติกเกอร์มานะครับเพราะว่าเราทำมาเราจะรีบนำมาใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับของครัวโคตรอร่อยซึ่งเราพัฒนาเองนะครับ เราพัฒนาเองแล้วก็เราใช้แป้งตัวนี้มาได้ประมาณห้าปีแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับคุณลูกค้าที่มา อุดหนุนนะครับแล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำนะครับต่างก็ชมว่าเป็นเป็นกล้วยทอดที่อร่อยนะครับอร่อยที่สุดในโลกนะครับเขาพูดกันอย่างนั้นนะครับเราเราไม่ได้ในส่วนของเราเราไม่ได้โอ้อวดนะครับแต่ว่า เป็นคำชมจากคุณลูกค้าจริงๆนะครับ สำหรับร้านกล้วยทอดสาขาสี่แยกหลุยนะครับก็จะเป็นเป็นสาขาที่สี่นะครับของในในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ต่อไปเราก็มาค่อยๆใส่เลยนะครับสี่กิโลนะครับ ใช้ใช้สี่กิโลนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็คือ มะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวหรือว่าขุยมะพร้าวนะครับตัวนี้แหละครับที่ที่เราได้จากการที่เวลาเราไปซื้อกะทิเขาเขาโม่นะครับเขาโม่มะพร้าวเสร็จแล้วเขาคั้นกะทิเสร็จแล้วก็มันจะเหลือตัวนี้มาซึ่งส่วนมากแล้วก็ทางร้านเขาก็จะแถมให้เราฟรีนะครับใช้ปริมาณหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะครับ ขุยมะพร้าวนี่มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับน้อยเกินไปก็ก็ก็ไม่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะใช้ตัวตีแป้ง เราไม่สามารถที่จะใช้ตัวตีแป้งตัวนี้ได้นะครับในเบื้องต้นเพราะว่า ปริมาณของแป้งแห้งนี้มันเยอะอยู่นะครับก็ต้องใช้ตัวนี้ที่เป็นครีมคีบนะครับให้มาเอามาคนๆก่อนนะครับเพื่อให้มันเข้ากันก่อน เพื่อให้มันเริ่มที่จะเป็นของเหลวนะครับ ถ้าเราใช้ตัวตีแป้งนะครับมันเป็นเส้นลวดเล็กๆนะฮะเดี๋ยวมันก็จะเสีย ปริมาณน้ำสะอาดนะครับเราไม่สามารถกำหนดได้ตายตัวนะครับว่าเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เติมไปหนึ่ง หนึ่งขวดน้ำสิงเล็กนะครับแต่ว่าเราต้องค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการผสมแป้งเปียกเนี่ย ในส่วนของน้ำน้ำสะอาดนะครับ ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเติมไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วก็เราคอยสังเกตความความเหนียวความหนืด นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นขวดที่สอง น้ำสะอาดไปแล้วสองขวดนะครับ ใช้ตัวนี้มา มาคนก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะแข็งแรงกว่า ตัวตีแป้งในเบื้องต้นเราไม่สามารถใช้ได้นะครับ มี คุณลูกค้านะครับ หลายท่านสอบถามกันมานะครับ ว่าทำไมเราผสมทีละเยอะเหลือเกินนะครับ เอ่อบางทีบางร้านเนี่ยเขาผสมกันทีละกิโลสองกิโลนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ ยอดขายแต่ละวันนะครับ อย่างของเราเนี่ยมีหลายสาขาบางสาขาเนี่ยผสมเซตละสี่กิโลนี่นะครับ อ่าแล้วประมาณถึงเที่ยงนะครับ ต้องผสมใหม่อีกรอบหนึ่งก็ตกวันละประมาณ แปดกิโลหรือว่าสิบกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราผสมทีเดียวเนี่ยมันมันไม่พอทอดนะครับ บางทีทอดไม่ทัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าถ้าคุณลูกค้ามีตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้มาเอ่อมาคนได้นะครับ ตัวตีแป้งตัวนี้เอ่อตอนนี้เราสามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นร้านใหญ่แล้วครับ ที่มีปริมาณยอดขายเยอะๆ บางทีเราใช้ตัวนี้มันก็ไม่ทันใจนะครับ ทางร้านของเราเราจะใช้ตัวตีแป้งที่เป็นเป็นใช้ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตีแป้งให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ทำให้แป้งเนี่ยมันเซตตัวได้ไวกว่า ถ้าเป็นร้านที่ มียอดขายแต่ละวันที่เยอะนะครับ วันละสี่ห้าพันแบบนี้นะครับ ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นถึงจะทันนะครับ จะมาใช้มือตีแป้งเนี่ยมันไม่ทัน แล้วก็จะมาผสมทีละกิโลสองกิโลอย่างนี้มันก็ไม่ทันนะครับ ทางร้านของเรานะครับมีมีลูกค้านะครับ จากอำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับ ที่เขาสั่งแป้งจากเราไปประจำเนี่ยนะครับ เขามียอดขายวันละหกเจ็ดพันนะครับ ก็เขาก็ผสมทีละสิบกิโลนะครับ แล้วก็ใช้ใช้เครื่องตีแป้งไฟฟ้าตัวนี้ด้วย อยู่ที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันหลังนะเรามีโอกาสแล้วเราจะสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์เขานะครับ แล้วก็จะเอามาลงเป็นคลิปให้กับคุณลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆได้ได้ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จากที่ก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พอเขามาเห็นคลิปของเราใน YouTube นะครับ ก็สนใจก็เลยติดต่อมานะครับ แล้วก็ส่งแป้งให้นะครับ เราส่งแป้งให้ แล้วก็ตอนแรกนี่ส่งแป้งให้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่า เอ่อมันอร่อยมากนะครับทำให้ลูกค้าติด พอนานเข้านานเข้านะครับ ก็ กระบวนการส่งแป้งเนี่ย บางทีแป้งมันก็มีน้ำหนักว่ามันไม่ทัน หลังจากนั้นเขาก็ขอเรียนสูตรจากเรานะครับ เราก็ถ่ายทอดสูตรของเราให้กับเขาไป ตอนนี้กลายเป็นร้านกล้วยทอดที่โด่งดังที่สุดในหาดใหญ่นะครับ ก็ มีลูกค้าเข้าแล้วก็มียอดขายวันละ หกเจ็ดพัน บาท ซึ่งเขาก็โทรมาขอบคุณทุกวันนะครับ ว่าทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยพลิกเลยนะครับ นี่นะครับก็ แป้งก็จะละเอียดแล้วนะครับ เข้ากันได้ทุกส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นน้ำตาลก็จะได้ละลายนะครับ ละลายไวขึ้น พอแป้งละเอียดประมาณนี้นะครับ เราก็จะปล่อยให้ แป้งเนี่ยมีการเซตตัวนะครับ สักสามสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ เราก็จะลงมือทอดนะครับ เอาเอามาชุบ ชุบกล้วยทอดได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี่คือวิธีการแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการในการ ผสมแป้งนะครับ ในการผสมแป้งที่เราเรียกว่าเป็นแป้งเปียกนะครับ ส่วนแป้งแห้งนั้นของเราเป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีอัตราส่วนและมีสูตรของมันอยู่นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะทักทายมาคุยกันได้นะครับ ในส่วนของสูตรสูตรแป้งแห้งนะครับ ผมอยากจะบอกว่าการทำร้านกล้วยทอดนั้นนะครับ กล้วยทอดจะอร่อยนะครับ จะอร่อยอยู่ที่แป้งเท่านั้นนะครับ อยู่ที่แป้งเท่านั้น แป้งจะต้อง มีความอร่อยนะครับ หลังจากที่ทอดแล้วจะต้องกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็จะต้องมีรสที่กลมกล่อมอร่อยลงตัวทุกอย่างนะครับ หวานมันเค็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พร้อมแล้วพร้อมแล้วที่เราจะ นำไปวางไว้ครับปล่อยให้มันเซ็ตตัวสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ สักสามสิบนาทีสักสามสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงมือทอดได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำมาถ่ายทอด วิธีการนะครับ ขั้นตอนวิธีการให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็ในคลิปถัดๆไปเราก็จะเอาเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในเรื่องต่างๆนะครับ ค่อยๆมาทยอยทำเป็นคลิปแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ ได้ดูแล้วก็ได้ฝึกฝนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ